สวัสดีครับคุณครูและก็นักเรียนปลายทางที่เคารพท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมาเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ก็จะนำเอาทรานซิสเตอร์นะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบของ วงจรด้วยนะครับวันนี้ทุกท่านจะมีค่อนข้างจะทีหน่อยสำหรับ ใช้ตะปู แล้วก็สิ่งที่สำคัญนักเรียนต้องตะไบนะครับตะไบตะปูนั้นให้สะอาดก่อนที่เรียนจะ ทำนะครับเรามาดูวงจรสำหรับวันนี้นะครับว่าเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับผม พบกับภาพจาก Document Station เลยนะครับ นะครับขณะนี้ก็ยังไม่ทันท่วงทีติดลบนะอ่านะ ถูกหักคะแนนแล้วชุดเนี้ย หัวหน้าทีมไม่ดีอ้าวนะครับนักเรียนครับนักเรียนก็ต้องต่อ โอ้ยแก้ใหม่เลยนะครับบางคนทำมาเนี่ยผิด นะนักเรียนต้องต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยว C สี่ ห้า แปด นี้เราจะต้องมาคุยอีกนะว่าอันไหนคือค่า B ค่า C ค่า ขา C อ่าในต่อตัวที่หนึ่งอันนี้อะไรนะอันนี้แบตเตอรี่ใช่ไหม อันนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวก ถูกไหม บวกมานี่มาสวิตช์นะครับ ออดคราวนี้ต้องเป็นข้างขั้วอะไร บวกรับด้วยนะ บวกรับออดตัวนี้นะครับ ตอกตะปูหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็สวิตช์นะสวิตช์ อันนี้ก็แบตเตอรี่มานะครับ เพื่อดูให้สวยงาม แล้วก็มาต่อขั้วอีกขั้วหนึ่งคืออะไรครับออดตัวนี้นะขั้วออดตะปูอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานร้อยโอห์มอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อมานี่ก็เป็นอะไรครับเป็นขาของ สามจุดสาม กิโลโอห์ม แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งตัวสำหรับสายไฟที่ต่อจาก ขาของ ต่อมานี่นะสายไฟนะฟืบ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนี่ตัวหนึ่งแล้วก็นี่ตัวหนึ่ง ขานี้เป็นขา B นะครับ ขา B ส่วนขานี้เป็นขาที่ติดอยู่กับออตัวนี้จะต้องเป็นขา C นะขา C และนี่คือขา E นะครับขาข้างนี้ เมื่อนักเรียนหงาย หงายตัวทรานซิสเตอร์แล้วนะครับ ใครมีทรานซิสเตอร์บ้างเอามาบ้าง ไม่เอามาละโดนแหละวันนี้ มอบวัตถุมงคลไหนดูหน่อยครับขอทรานซิสเตอร์หน่อยสิ ขอตัวอย่างทรานซิสเตอร์มาไหม C สี่ห้าแปด ไม่ใช่ สี่ร้อยสามสิบ เครื่องบินนะฮะ วันนี้ก็บอกกันในปลายทางว่าวันนี้โรงเรียนของเราฝนตกครับมืดครึ้มตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ฝนตกพายุเข้าแต่เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ฝนตกนะ หงายนะ เมื่อหงายแล้วนะครับ โอ้ หงายนะเห็นไหม พอหงายแล้วจะเห็นตัวอะไรครับเห็น ตัวอักษรขึ้น C สี่ห้าแปด เห็นไหม มีไหมครับ ครั้งนี้มองไม่เห็น หงายขึ้นนะครับหงายขึ้น เอาส่วนที่โค้งอยู่ข้างล่าง ส่วนที่เป็นแป้น ตรงๆอยู่ข้างบนนะครับ อ่านี่คว่ำแล้วนะฮะอ่า เห็นไหมเอาส่วนนี้หงายขึ้นมานะครับนักเรียนครับนี่นี่ เอออ่าอ่าเห็นแล้วเนี่ยไหม เห็นยังครับ เอาหงายด้านที่มี C สี่ห้าแปด ขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมครับ เอา C สี่ห้าแปด หงายขึ้นมา อ่า ขานี้จะเป็นขา B นะครับขา B ขา C อยู่ตรงกลาง และนี่ก็เป็นขา E แต่นี่ต้องหงายนะ ถ้าเกิดต่อผิดเจ๊งเลยนะครับ วันนี้ยากขึ้น วงจรจะต้องวาดตามนี้นะครับวาดตามวงจรไปก่อนอย่าลืมนะครับ เมื่อนักเรียนต่อเชื่อมแล้วครูให้นักเรียนเชื่อม ขาของทรานซิสเตอร์ด้วยสายไฟนะ ทั้งสามทั้งสามสายสายนี้จะเป็นขาสายอะไร B นักเรียนก็มาเชื่อมมาทางนี้มาต่อกับ ตะปูดวงนี้นะครับขา B เนี่ยขา B เนี่ยเลี้ยงมาต่อข้างนี้ ขาขา C ตรงกลางนี้นักเรียนต่อเอาสายไฟมาเชื่อมตะปูตัวนี้ ส่วนขา E นักเรียนก็เอาสายไฟมาต่อเชื่อมกับตะปูข้างนี้ นะครับ นักเรียนต้องตอกตะปูทองเหลือง นะครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะก่อนที่จะเชื่อม understand yes โอเคลงมือทำได้ แล้วเราจะเปรียบเทียบเสียง ฟังด้วยนะฟังเสียงด้วย อย่าอย่าต่อผิดข้างมานะไล่กลับไปทำใหม่เลย ลงมือทำได้ วาดก่อนครับเลขากลุ่มวาดให้เรียบร้อย วาดลงในกระดานกระดานนี่กระดานใหม่เลยนะเนี่ย แบตเตอรี่อยู่ข้างข้างเก่าไม่ได้เลยนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนตรงนั้นอ่ะแบตเตอรี่ค้างไว้ เปลี่ยนขั้วด้วยนะครับเปลี่ยนขั้ว นักเรียนบางคนเอาขั้ว ดำมาอยู่ทางด้านสลับขั้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมไม่มีนักเรียนไม่มี สายไฟเดี๋ยวครูจะมอบรางวัลให้นะครับกลุ่มของเธอเนี่ยสาย ควรจะได้ออกอากาศบ้าง เอาช่วงต่อไปนี้นะครับห้านาทีนี้ผ่านไปแล้ว วาดเลขากลุ่มวาดเลย